ในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตลาดการเงินทั่วโลกจับตามองเมื่อเฟดประกาศลดดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากระดับ ห้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เหลือ สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการประกาศครั้งนี้สร้างความเปลี่ยนแปลง ให้กับราคาทองคำในทันทีมันเหมือนกับว่าเสียงกริ่งดังขึ้นขณะที่นักลงทุนทั้งหลายเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ก่อนที่การประกาศจะเกิดขึ้นราคาทองคำโลกพุ่งขึ้นสูงถึง สองพันหกร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ราวกับว่าทุกคนคาดหวังว่าทองคำจะเป็นพระเอกในเวทีเศรษฐกิจครั้งนี้แต่แล้วความคาดหวังกลับไม่เป็นไปตามนั้นเมื่อเฟด ประกาศลดดอกเบี้ยจริงๆนักลงทุนจำนวนไม่น้อยยอตัดสินใจขายทองคำทำกำไรในทันทีทำให้ราคาทองคำลดฮวบลงมาที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เหตุการณ์นี้มีชื่อเรียกเก๋ๆในวงการว่า Sell on เอฟ เอ ซี ที ที่เกิดขึ้นหลังจากข่าวใหญ่ประกาศจริง เจอโรม พาวเวลประธานเฟดได้ออกมาพูดถึงสัญญาณเชิงบวกทางเศรษฐกิจของสหรัฐพร้อมยืนยันว่าการลดดอกเบี้ยจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้แข็งแกร่งขึ้นแต่นักลงทุนกลับไม่รีบร้อนเหมือนก่อนหน้าหลายคนเริ่มเล่นเกมที่รอคอยการลดดอกเบี้ยอีกครั้งนักวิเคราะห์เชื่อว่าดอกเบี้ยอาจถูกปรับลดลงอีก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ในอนาคตซึ่งอาจเป็นอีกจุดเริ่มต้นที่ทำให้ราคาทองคำทะยานขึ้นอีกครั้ง ขณะที่ทองคำกำลังได้รับความสนใจดัชนีดอลลาร์สหรัฐก็ไม่ยอมน้อยหน้ามันปรับตัวขึ้นเล็กน้อยจากแรงซื้อเมื่อราคาดอลลาร์ลงต่ำ Buy on Dip การเคลื่อนไหวนี้เป็นเหมือนเกมหมากรุกระหว่างสองสินทรัพย์ยักษ์ใหญ่ ในขณะที่ความผันผวนของตลาดยังคงดำเนินต่อไปกองทุนทองคำยักษ์ใหญ่ เอส พี ดี อาร์ ถือครองทองคำอย่างเงียบๆโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนัก ปัจจุบันถือครองอยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบสองจุดสองสาม ตันแม้ว่าจะซื้อสุทธิ ในเดือนกันยายนที่ เก้าจุดสี่เก้า ตันแต่ภาพรวมทั้งปีนี้กลับขายสุทธิออกมา หกจุดแปดแปด ตัน จากการวิเคราะห์เชิงเทคนิคราคาทองคำยังคงเดินหน้าในกรอบ sideway up หรือมีแนวโน้มขึ้นเล็กน้อย ในระยะยาวแต่ระยะสั้นยังคงถูกกดดันจากแรงขายทำกำไรแนวรับสำคัญอยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์และแนวต้านที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์หากใครมองถึง Gold Online Futures แนวรับจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ และสำหรับนักลงทุนในประเทศไทยราคาทองคำในประเทศยังคงเคลื่อนไหวในกรอบที่ค่อนข้างใกล้เคียง โดยมีแนวรับอยู่ที่ สี่หมื่นสามร้อย บาทต่อบาททองคำและแนวต้านอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดร้อย บาท หากมองไปที่ Gold Future Series วี ยี่สิบสี่ ก็จะเห็นแนวรับที่ สี่หมื่นหกร้อย บาทและแนวต้านที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท เรื่องราวของราคาทองคำยังคงเป็นเรื่องที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดนักลงทุนทั้งหลายจะเดินเกมอย่างไรในวันข้างหน้าขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาจะอ่านเกมการเงินโลกอย่างไร